สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามื้อนี้แอดก็นำแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่ ห้า เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า แนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะ โปรดวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตาม บ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้า เราก็มาเบิ่งผลของวันที่สี่กันก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะของวันที่สี่ นิเคอิเช้า เจ็ดห้าเจ็ดกับห้าศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ดนี่หลุดเนาะจ้ะ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ก็หลุดเนาะ นิเคอิบ่าย สี่แปดเก้า สี่แปดเก้า สี่มาตัวเด่นเนาะจ้ะ มาตัวเด่น แปดเก้า แปดเก้าบ่มีเนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะ หนึ่งแปด หนึ่งแปดมาตัวเจาะเนาะแต่ตรงๆเนาะ ตัวเด่นวิ่งรูดหนึ่ง เข้าตัวเจาะตัว เด่นนะจ๊ะ วิ่งรูดหนึ่งตัวเจาะมาตรงๆหนึ่งแปดเนาะ ในรอบบ่ายหนึ่งแปดล่างเนาะจ้าก็ยินดีนำพี่น้องเนาะจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ที่นำแนวทางของวันที่สี่เนาะ นิเคอิเช้าบ่าย เขาเด่นสี่โอ้เขาเด่นหนึ่งวิ่งรูดเนาะจ้า เขาหนึ่งแปดตรงๆเนาะ มาในรอบบ่ายกะรอบเช้าบ่มากะตามรอบบ่ายเนาะจ้า แนวทางที่แอดให้ไปเนาะ ถ้ารอบเช้ามาแล้วก็บ่ต้องตามเนาะจ้า เดี๋ยวขาดทุนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาก็มาตามต่อของแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะของวันที่ห้าเดือนสิบเนาะจ้ะ แนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะปะปนกันไปกะวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยนำไปเป็นแนวทาง ถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้า แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะจ้ะที่มาให้กำลังใจแอดมินเนาะบ่ว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดก็มาให้กำลังใจแอดมินตลอดก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามากะซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อแอดจะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมนะจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะจ้าเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะ นิเคอิเช้าบ่ายวันที่ห้านะจ๊ะแอดให้เด่นที่ เก้าห้าวิ่งรูด ส่วนชุดกันชุดกันให้สอง แปด สามเจ็ดเนาะจับคู่จับวินได้จับสองตัวจับสามตัวได้เลยเนาะจ้าในชุดกันเนาะแอดกะคัดมาจากเลขกำลังวันมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้าเพื่อมักเพื่อชอบ ส่วนตัวเจาะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด ส่วนห้าก็จะมีห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า สองตัวสองตัวอย่าลืมไปกลับนะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ส่วนตัวเน้น เก้าสาม ห้าสี่ห้าสอง เก้าเจ็ดเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้กะถ้ามีตัวเลขในใจอยู่แล้วก็มาเอาตัวเด่นที่แอดให้ไปไปจับใส่ได้เลยเนาะจ้ากะเพื่อมีตัวมักตัวชอบที่ใจตรงกันกับแอดกะแคปไว้จดไว้เนาะจ้า คอยนำไปเป็นแนวทางเนาะส่วนในชุดกันนี่กะจับสองตัวจับสามตัวหรือว่า นำไปรูดไปวิ่งกะลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเพื่อมักเพื่อชอบเนาะ ก่อนที่จะออกไปก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะแอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะจ้าขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะรวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ